หมักทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะทุกคน
แล้วก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันเพราะว่าเราจะไปอบ
หม้อลมร้อนค่ะ
ก็จะมีน้องบีบีมาช่วยนะครับนั่งตำไปเรื่อยๆฮะตำอะไรก็ไม่รู้ ตำที <laughs> นี่ทุกคนทาซอสหม่าล่าลงไปฮะ
ของอร่อยต้องห้ามเร่งห้ามรีบเพราะว่าการทำอาหารคือศิลปะค่ะ
โอ้โหคำคม อะไรนะบอกเพื่อน ฮะ อะไรอ่ะคือตอนนี้ทุกคนคือถามไปหมดเลยว่าอะไรอ่ะอันนู้นอะไรอันนี้อะไรอ่ะอันนั้นอะไรอ่ะถามทุกอย่างเลยทุกคนตอนนี้คือไปกำลังสงสัยมากมีอะไรไหมถามอะไรไปอีกไหมอ๋อ เป็นอะไรนะอะไรนะบอกนะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ที่หนึ่งนะครับเพื่อรอแม่บุ๊กนะครับลงไปซื้อของนะครับเมนูที่เราจะทำในวันนี้จะบอกเลยว่าเพิ่มคอลลาเจนให้กับตัวเองแม่บุ๊กเขาไปได้หม้อลมร้อนมาจากไหนก็ไม่รู้ถือมาแล้วก็บอกว่าเดี๋ยววันนี้จะทำสิ่งสิ่งนี้ให้ป๊าป๊ากินเพราะฉะนั้นเดี๋ยวสิ่งสิ่งนี้คืออะไรนะฮะเดี๋ยวรอแม่บุ๊กก่อนนะตอนนี้ลงไปซื้อของอยู่นะครับ
ใช่ไหม
อ๋อถ้าจะไปข้างหน้าต้องใส่แมสด้วยใช่ไหมอ่ะโอเคเดี๋ยวป้าก็ใส่ให้ เฮ้ยใครมาเดี๋ยวเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม ถ่ายแทบไม่ทันมาม่านี่ไปต้องมีอะไรกลับมาตลอดอุ้ยเอลซ่าอาป้าขาอาป้าขา <laughs> ถูกใจถูกใจเมื่อกี้ป๊าป๊าบอกเพื่อนๆว่ามาม่าได้หม้ออบลมร้อนมาจากไหนใครให้มา
ของอาม่าค่ะ
ขอมาให้มาเพราะฉะนั้นวันนี้มาม่าจะทำเมนูอะไรคะ
เมี่ยงคอหมูย่างอบหม่าล่าซอสกระเทียมพริกไทยค่ะ
โอเค มาถึงทำอะไรก่อนคะ
ตำเม็ดผักชีนะคะ
อันนี้เป็นสูตรที่แบบว่าไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนอีกแล้วครั้งแรก
เพราะว่ากลัวมั่วๆค่ะ
ครัวมั่วๆของแม่บุ๊กฮะมา ตำให้ละเอียดเลยนะฮะ
ไม่ได้ละเอียดให้มันแตกอะค่ะ
ให้มันแตกๆให้มันแบบกระจายกระจายหน่อย
ใช่ ใช่ค่ะ
สูตรนี้นี่คือเอาไปทำขายได้เลยนะฮะบอกเลยว่าไม่มีที่ไหนเป็นสูตรหนึ่งเดียวของแม่บุ๊กอุ้ยหอมมากเลยมะ มันหอมมันหมูปิ้งอ่ะ
เหมือนหมูแดดเดียวหมู
หมูแดดเดียวใช่ไหม
หวานใช่ค่ะ
เออมันคล้ายๆหมูพวกหมูหมักปิ้งๆแบบอย่างนั้นอะ
ประมาณนี้ค่ะ หั่นหมูเลยนะคะ
หั่นเลยครับ หั่นหมูเรียบร้อยหลังจากนั้นก็ใส่
ใช่ สามเกลือค่ะ
นี่เสร็จแล้วก็ใส่
ผงหมักนะคะ
จัดไปค่ะ แล้วก็
ผงหมักนุ่มค่ะ
แล้วก็ตามด้วย
น้ำตาลค่ะ
อันนี้น้ำตาลจะสดใสร่าเริงแบบนี้ฮะสีหน้าใส่ลงไปพอประมาณนะทุกคนเขาเรียกว่าหนึ่งถ้วยต่อหมูกี่กิโลคะนี้
<laughs> หนึ่งกิโลครึ่งค่ะ
อันนี้คือของหมูย่างหนึ่งกิโลครึ่งแล้วก็
ใช่ค่ะ ซอสปรุงรสนะคะ
จ้า แล้วก็น้ำมันหอย
น้ำมันหอยค่ะ
หลังจากนั้นก็ที่ขาดไม่ได้ก็คืออันนี้แหละสูตรเด็ดที่แม่บุ๊กคือเขาอยากทำวันนี้ก็คือเม็ดผักชีนะฮะ
ถูกต้องค่ะ พริกไทยดำนะคะ
โอเคค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใช้มือห้านิ้วต่อไปขยำนะครับ
ใช่ค่ะ
ป้าช่วยไหมคนละมือ
ไม่ไม่ไม่หมักทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะทุกคน
แล้วก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันเพราะว่าเราจะไปอบ
หม้อลมร้อนค่ะ
หลังจากผ่านไปครึ่งชั่วโมงทุกคนนะฮะเรามาทำขนมกันครับเป็นขนมคอหมูย่างไม่ใช่มันเหมือนถาดขนมเลยนี่คือไปขโมยถาดทำไอ้นี่มานะเนี่ยเค้กกล้วยหอมของบิว หลังจากนั้นเราก็นำผงหม่าล่านะครับทุกคนใส่ลงไปเลยฮะ
ใส่ผงหม่าล่าลงไปนะคะ
แล้วก็
ซอสหวานค่ะ
จ้ะ วันนี้เราไม่ผสมน้ำใช่ไหม
ไม่ไม่เราผสมแบบนี้เลยใช่ค่ะ
เอาเป็น โอเค เนี่ยทุกคนมีแค่ซอสหวานกับผงหม่าล่าของเรานะฮะทำอะไรก็ได้ทุกคนปิ้งย่างอบเอบได้หมดพอก็จะมีน้องบีบีมาช่วยนะครับนั่งตำไปเรื่อยๆฮะตำอะไรก็ไม่รู้
ใช่
ตำทิพย์ ตำทิพย์ก็คือการที่ตำไม่มีอะไรอยู่ในนั้นเลยนะฮะก็คือการตำทิพย์นะครับทุกคนมีอะไรจะบอกครับเมื่อกี้เราเอาส่วนหนึ่งของหมูที่เราหมักเนี่ยเราเอาไปอบไมโครเวฟเอาไปประมาณชิ้นประมาณนี้เอาไปอบไมโครเวฟเพื่อที่จะลองกินดูว่ามันอร่อยไหมทุกคนจะบอกเลยนะ
เททิ้งค่ะ
ไม่ใช่โคตรอร่อยอ่ะมาเดี๋ยวมาหมักหม่าล่าให้มันอร่อยเข้าไปอีกฮะนี่ฮะทุกคนทาซอสหม่าล่าลงไปฮะ เนื้อชุ่มฉ่ำวาวลองซื้อไปทุกคนนะคนละชุดนะลองไปทำดูอร่อย
กลับอีกด้านหนึ่งนะคะ
ได้ค่ะ พริกแบบนี้แล้วก็ทาลงไปอีกด้านหนึ่งฮะ นี่ก็คือสิ่งที่แม่บุ๊กนำเสนอในวันนี้นั่นก็คือแทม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 ไม่ใช่สปอนเซอร์นะอันนี้ไปเอามาจากแม่นะ มายกทุกคนดูหม่าล่าเรา คอหมูหม่าล่า มามาดูหน้าบีบีดิ นู่น
บีไปกินไหมคะลูกป๊าป๊าปิดฝาเลยค่ะ
กินไหมคะ หลังจากนั้นเราก็ตั้งไว้ที่สองร้อย
ยี่สิบองศาค่ะ
โอเค นี่ครับประมาณนี้ครึ่งเดียว
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็เวลาประมาณเท่าไหร่คะ
ประมาณสามสิบนาทีค่ะ
จัดไปครับ มามะอบทีนึงได้สามชิ้นแล้วกว่าจะหมดนี่ก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงโอเค
ของอร่อยวันนั้นหมามาให้ป้าดูป้าบอกว่านะคะ ของอร่อยต้องห้ามเร่งห้ามรีบเพราะว่าการทำอาหารคือศิลปะค่ะ
โอ้โหคำคมการทำอาหารคือศิลปะเพราะฉะนั้นเราต้องรอไปประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมงกว่าจะได้กินอาหารมื้อนี้นะครับ
ห้ามเร่งห้าม
ทุกคนตอนนี้ดูข้างในดิคือหม้อนี้คือดีมากเลยมันทำให้แบบเขาเรียกว่าอะไรมะ
กรอบรีดน้ำมัน
มัน ใช่มันกรอบมันเกรียมมันรีดน้ำมันออกหมดเลยทุกคนดูน้ำมันข้างล่างดิ มันเอาน้ำมันออกหมดเลยอะแสดงว่าไม่อ้วนใช่ไหม
ไม่อ้วนไม่อ้วน
<laughs> คอแดงอีกแล้วมาม่ามีคนถามเยอะเลยว่า
ร้อนร้อนนะทุกคนร้อนไม่ได้เป็นอะไรนะคะร้อน
เขาจะถามแม่บุ๊กว่าทำไมถึงคอแดง
ใช่ผิวจะเป็นแบบนี้คือนิดนึงก็คือจะเป็นรอยแล้ว ไม่ได้เป็นอะไรนะคะ
อืม
ร้อนค่ะ
บางคนเขาเป็นห่วงแล้วถามว่าเป็นอะไร
ร้อนแล้วขอบคุณค่ะ ร้อนร้อนเฉยๆไม่มีอะไร เย
เรียบร้อยเอาละครับเป็นล็อตสุดท้ายที่เราใส่เข้าไปโหทุกคนเป็นไงอะ
้ เกรียมถึงขั้นออกไหม
เพราะฉะนั้นทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยทุกคนเดี๋ยวขอไปจัดจานก่อนแล้วกันนะมาดูวันนี้ฮะเมี่ยงหมูสามชั้นอบ
แบบไม่มีแป้ง
เมี่ยงหมูสามชั้นแบบไม่มีแป้งอบหมาล่ากระเทียมพริกไทยสูตรแม่บุ๊กเองนะครับไป
Baby girl, you're so fine. I can't get you off my mind, ooh girl.
Nah, ooh girl, nah, nah. Baby girl, don't need to flex. Dance to the rhythm and you do all the rest. Ooh girl, nah, nah. Ooh girl, nah, nah. Fly me up with dreams, it's the only thing I need. When I'm down, lift me up with your company. There's no telling what you and me creating. We're on the same wavelength. Feel the beat tonight, something good inside. Set you free, let you lose all track of time. Come on, come on, have a conversation.
เรียบร้อยทุกคนเมนูนี้ชื่อว่าเมี่ยงคอหมูย่างอบหมาล่ากระเทียมพริกไทยอันนี้แจ่วนี่ซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้มหวานแบบถั่วตัดทุกคนตื่นแปดโมงครึ่งวันนี้ตอนนี้สี่โมงเย็นทุกคน
ใช่ค่ะ เพิ่งได้ทานค่ะ
ทุกคนคลิปคลิปหนึ่งกว่าจะเสร็จนี่ใช้เวลาเกือบทั้งวันนะฮะเพื่อให้เพื่อนๆได้ดูสิบนาทีแต่เราก็ตั้งใจที่จะทำทุกคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด
ใช่ค่ะ
subscribe ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับกินเลยครับไปเลยครับไม่ไหวแล้วครับนี่ฮะ
แต่ว่าล้างมือยังคะ
ล้างเรียบร้อยครับวันนี้เอามาผักมาทั้งสวน นั่นไง มานี่ประพาดไปเลยสองชิ้นนี่ทุกคนราดไปฮะเอาละ หืม มาเก่งมาก ทุกคนดูดินี่ ใส่สองชิ้นอย่างนี้เลยฮะราดซีฟู้ดไปฮะกลิ่นหม่าล่านี่หอมมากไม่เคยกินเหมือนกันนะคอหมูย่างอบซอสหม่าล่าเนี่ยเนี่ยทุกคนงั้นนี่เป็นใบอะไรคะที่รักโหระพาเหรอ
ใช่ค่ะ
อืมนี่ฮะ
อร่อยไหมคะ มีกับคุณพ่อเยอะไหมเยอะกับคุณพ่อ
อือหือ ว่าไงคะ
อืม
หายไปไหนมา หืม
อ๋อเหรอไปอยู่กับโกโก้มาเหรอ
อืม หอมก็มาเฮ้ยอร่อยเกินไปว่ะ ใกล้ๆเลยทุกคนดูดิ จิ้มนี่นะ น้ำจิ้มแจ่ว
อืม
แล้วแบบนี้เลยหืม
อืม
อือหือขอโทษนะอร่อยจริงมุมมามเลยเนี่ย อืม
อืม
คือตอนนี้บีบีเขาทำอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน เขานั่งเลงกระจกอยู่เปิดปิดเปิดปิดกระจกอยู่เอาสามชิ้นนี้เลยนะอันนี้นะ เนี่ยทุกคน
มาว่าอร่อยตรงที่แบบว่ากัดไปแล้วมันเจอลูกผักชีอ่ะ
ใช่มันเจอลูกผักชีแล้วมันหอมมันหอมลูกผักชีมากแล้วกลิ่นหม่าล่าโคตรแรงเลยอ่ะหนึ่งสองสามไป
อืม
โอ้โห
อะไรอะบ๊าอะไรอะบ๊า
มันอร่อยอะมะ มันไม่เคยเจอรสชาติแบบนี้ที่ไหนอะ ปกติคอหมูย่างก็จะเป็นพวกย่างแบบน้ำมันหอยใช่ไหมหมักน้ำมันหอยที่เขาย่างกันอะน้ำตกหมูอะไรเงี้ย แต่แบบเนี้ยไม่รู้จะไปหากินที่ไหนทุกคนนอกจากบ้านเราเอง เนาะ ซีฟู้ดบ้างนี่ฮะ
จิ้มแจ่วก็อร่อยนะคะ
อร่อยทุกน้ำจิ้มเลยฮะ
อืม
อืม มายิ่งช่วงโค้งๆแบบเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยคอหมูที่มันโค้งๆอย่างเงี้ย ตอนๆแบบเนี้ยมันจะตุ๊บกุ๊บกุ๊บเหมือนกินเอ็นอะ
อืม
เหมือนเรากินเอ็นวัวเอ็นหมูอะที่มันยังไม่ยังไม่นิ่มอะอย่างนั้นเลยแล้วจิ้มนะนี่สามเกลอเลยทุกคนจิ้มสามถ้วยเลยฮะ
อืม
โอ้โหตายแล้ว
ย่างซอสมะนาวอร่อยนะคะ
อืม แสดงว่าอร่อยจริงนะเนี่ย ถ้าไม่อร่อยจริงแบบผมจะไม่กินแบบหนักๆแบบเนี้ย
อร่อย
ผมช่วยคิดหน่อยทำมาเมนูอะไรดีต่อไปเอาแบบครัวมั่วๆของเราอะจับไปนู่นมาผสมนี่จับไปนี่มาผสมนู่นแล้วมันออกมาแล้วมันอร่อยอะ
ป๊าป๊าจะอะไรอ่ะ
แบบว่ากินหมูค่ะ เนาะแล้วบีบีกินอะไรคะ
เป็นมือค่ะ
กินหมูเหรอคะทุกคนเดี๋ยวเฮียเขากินแบบนี้เลยได้ไหมมาม่าบ้ากินแบบนี้เลยได้ปะ
อืม อืมกัดได้เหรอคะ
บ้ากัดได้อย่างเงี้ยทุกคน
เอาเลยค่ะ
จิ้มเลยเนาะ มันไม่สะใจต้องอย่างเงี้ย
พิมพ์
<laughs> ปามาเอาไปกรรไกรมาตัดให้ก็ได้นะ
อืออย่างนี้สะใจนี่อร่อยกว่า
เนี่ย อืม
อืม
อะไรไหม
อร่อยค่ะ
โคตรอร่อยเลยอ่ะ
อ่ะ
อร่อยจริงเหรอ
จริง
ลูกป้านอ่ะ
ซีฟู้ดมีถามอร่อยจริงเหรอไม่อร่อยมากๆกินขนาดนี้
ลูกป้านอ่ะ
ดีใจ
หืม
มาดีใจ
ลูกป้านอ่ะ
ดู
โอ้โอ้โห
อืม
ป๋าอดข้าวมายี่สิบสี่ชั่วโมงเปล่าคะ
นะตอนรับธนินเอสฮะ
สวัสดีครับผม
สายแบบของแบบ
หมูเนื้อไก่ทอดของทอดของมันมันของแบบ
คือ ทำไมกินแล้วไม่อ้วน
เออไม่รู้เหมือนกัน
จริง
เออจริงอันนี้
กินแล้วไม่อ้วนแต่นี่กินนิดเดียวอ้วนแล้วอะ
เฮียพูดมาเนาะว่ากินนิดเดียวอ่ะ
ถ้ากินทุกวันนะ
นิดยังไงวะเฮีย
ลองชิมดูอันนี้คือไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครบอกเลย
โอ้โหติดใจไอเนี่ย
อะไรน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มสามอันอ่ะตั้งแต่ไอหมูสามชั้นอ่ะ
อ่าลอง อ๋อไอหมูเมี่ยงหมูกรอบ
โอ้ เมี่ยงหมูเมี่ยงหมูกรอบอ่ะ
ลองดูเลยหยิบเลยอยากกินชิ้นไหนหยิบเลยตอนนี้เฮียคือแน่นมากแต่ก็กินอีกได้
นี่ ขออนุญาตทุกคนใช้มือล้างแล้ว
อ่านี่ฮะ จิ้มได้เลยครับ
ซีฟู้ดก่อน ตั้งอยู่ตรงนี้
อ่ะ พูดตรงๆไม่ต้อง
ซีซีฟู้ดนี่ของเราใช่ไหม
ของเราครับ
อืม
เอาความจริงตรงๆว่าอร่อยไม่อร่อยคือเราพูดกันได้เลยเพราะว่าครัวเชฟอยู่นี่
อือหือ
อืม
คือหมูอ่ะมันยังมีความชุ่มแล้วมันมีมันแทรก
อืม อืม
เนื้อมันก็เยอะประมาณหนึ่งแล้วมันนุ่มแล้วมันมีเคลือบด้วยความเป็นหม่าล่า
นี่คือติวเตอร์
โอ้โห
หั่นเพิ่มอีกไหมคะ
อร่อยมากเลยอะ
เอาจริง
จริงนี่ลองลองน้ำจิ้มเมี่ยง
อ่าน้ำจิ้มอันนี้เมี่ยง
จิ้มเมี่ยงเมี่ยงเมี่ยง
ผักกินได้นะฮะ
นะครับ
ผักไม่อ้วนฮะ กินกินกันไปเรื่อยๆทุกคน
อือหือ
อืมเนี่ยชิ้นนี้ทุกคน
นี่คือน้ำจิ้มที่บ้านเราขายเหมือนกัน
ถูกต้อง
ขายได้ห้าขวดวันก่อน
ห้าม <laughs> เลิกขายเลยมันอร่อยจริงทำไมไม่สั่งกันไม่เข้าใจ
เฮ้ยอร่อยมาก
เออ
แค่เอาถั่วตัดมาใส่ใช่ไหม
เนี่ย อือหือใช่
อันนี้ลองจิ้มชิมจิ้มแจ่วดูค่ะ
อืม นี่จิ้มแจ่วไม่ใช่นี่
ลองจิ้มแจ่วทุกคน จิ้มแจ่ว
ดีไหม
ลองดูอันนี้
เฮ้ยจิ้มแจ่วคือแบบ
นวล
ข้นแล้วเคลือบ น้ำจิ้มบ้านนี้เคลือบทุกอัน
มาลองกล้องมา
อืม
เป็นไงกรุบกรุบกรุบน้ำจิ้มแจ่ว เดี๋ยว
อร่อย
<laughs> ดีไหมดีไหม
อร่อย
มันเป็นอาหารที่ไม่มีขายบอกแล้ว คือถ้าอยากกินต้องมากินที่บ้านเรา
อยากกินต้องเนี่ย
ต้องทำเองอ่ะ
ต้องเดินเดินแล้วก็คอยมาแบบหาเสร็จหาเลยแถวเนี้ย
อ่าเคยคอยส่องส่องว่าบ้านเฮียทำเมื่อไหร่ทำเมื่อไหร่ก็เดินกันเข้ามา
ได้
หลายๆคนคงสงสัยว่าบีบีทำอะไรอยู่นะฮะนี่ทุกคนบีบีกินมากะลองอยู่ <laughs> อันนี้ของบ้านเราเองนะ อันนี้รสอะไรอ่ะ
คาราเมลค่ะ
ขอกินคำ ครบสูตรความอ้วนทุกคนกินข้าวเสร็จแล้วกินหวานต่อพรีเมียม
อืมกัด
สีหน้าคนกินของหวานทุกคน อืมหม่าม้าเราจะอ้วนกันไปถึงไหนอะถามจริง
ร้อยกิโลค่ะ
เราเอาจริงมะเนี่ยนี่ผมจะมีเมียหนักร้อยโลจริงเหรอครับทุกคน
น้อยคนที่จะมีป๊าป๊า
<laughs> อ่ะไงก็รักอ่ะ ใครมีเมียอ้วนนะเอาคตินี้ไปใช้นะน้อยคนที่จะมีนะถ้าอ้วนแล้วทำกับข้าวอร่อยแล้วน่ารักแบบนี้ก็มีไปเถอะครับทุกคนมีอะไรให้กินทุกวันยังไงก็ฝากเมนูนี้ด้วยทุกคนลองเอาไปทำตามดูมันไม่เหมือนใครดีทุกคนแล้วก็ไม่มีใครเหมือนอะเมนูนี้คือเราคิดอะไรแล้วก็ทำครัวมั่วๆของเราไปเรื่อยๆนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับสำหรับวันนี้ครอบครัวตัวบีขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับผม บ๊ายบายจุ๊บ